สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องบ่าวภูชาแนลนะฮะ วันนี้นะฮะ วันที่ 15 นะครับ FC ก็พรุ่งนี้ก็วันหวยออกแล้วเนาะนะครับ FC แต่ก็จะดูนะครับ FC ว่าเราจะไปขอที่ไหนได้นะครับ FC สถานที่ก่อนที่หวยจะออกนะครับ เราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเนาะ ที่ไหนที่จะขอได้นะครับ FC อันนี้ไม่ใช่งมงายนะฮะ แต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ โอเค Let's go กันเลย Let's go อันไหนสิ่งแปลกๆ นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินดูรอบๆ นะครับ อันไหนที่มันจะมีตัวเลขนะฮะ เราก็มุ่งหวังค้นหานะครับ FC ต้นวาสนานะครับ ก็ยังไม่มีดอกเนาะนะครับ พอที่จะให้เราหาตัวเลขได้นะครับ FC ตอนนี้ก็ยังไม่มีดอกเนาะ ฝนตก หลังจากฝนตกมานะฮะ หลังจากฝนตกนะครับ FC ผมก็จะเดินหาว่ามีสถานที่ไหนที่จะไปหาตัวเลขได้บ้างนะครับ FC ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านนะครับ ผมคิดอะไรไม่ออกนะว่ามีอยู่ตรงจุดไหน แต่ผมก็จะพยายามค้นหาให้เจอนะฮะ FC คงจะไม่ยากเท่าไหร่นะมั้งนะครับ FC ก็การเดินทางนะครับ ก็ยังไม่ได้ที่จะเดินทางนะวันนี้นะครับผม ก็ต้องรอให้ฝนมันหยุดก่อนนะครับผม แล้วไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝนตกเลยอย่างเงี้ยนะครับ FC แต่ช่วงนี้คือว่าฝนตกมาไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ ทั้งวันทั้งคืนเลย ผมพยายามเสาะหาอยู่ว่าจะเจอไหม ว่าตรงหน้าบ้านผมก็ไม่มีใช่ไหมนะครับ คือไม่มีดอกไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อากาศก็เย็นนะ หลังฝนตก คือแบบว่าเนาะ ทุกหมู่บ้านนะครับ ทุกบ้านเนาะ FC ก็จะ ต้นมะขามเนี่ย ก็จะ ผมสังเกตดูนะครับ ก็จะเอากิ่งก้านสาขาออกนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกนะครับ ลมพัดอย่างเงี้ยนะ ก็กลัวว่ามันจะหักเนาะ กิ่งหักมาทับหลังคาบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็จะเอาออกลักษณะเนี้ยเลย เนี่ยนะครับผม ผมพยายามเดินหาอยู่ว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ ที่พอจะหาตัวเลขได้อะไรแบบนี้นะครับผม พอเปียกไปด้วยฝนนะฮะ ลิ้นฟ้าเนี่ย โอ้โห น่าทานมากเลยนะฮะ เป็นพวงย้อยๆ ออกมาเลยนะฮะ เต็ม ตอนนี้ก็คือเนาะ ตอนนี้ก็คือแบบว่ามืดครึ้มเหมือนเดิมนะครับ FC ก็เดินมานะฮะ ตรงจุดไหนนะครับ นี่ไงต้นจำปีนะครับ ที่จะเอาไปเวลาหมากัดใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องอยู่ตรงนี้เลยครับ ต้นจำปีนะฮะ แก้หมากัดได้นะครับ FC เออ นะ หาตั้งนาน ต้นจำปีอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับ FC โอ้ ลูกหนาๆ เต็มต้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาสวนนู่นนะครับ FC ออกมาให้มาดู ออกมาดูธรรมชาตินะครับ นี่ ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง ไปเพื่อนนะ ไปเพื่อนเนี่ย ว่าไปแล้วนะเนี่ย อ๋อ นะครับ นี่ไงนะครับ FC ฝนตกหนักนะครับ ตกลงมา ก็จะมีนู่นนะครับ มืดมาอยู่เนาะนะ FC มาดูดิ มันจะตกลงมาอีกนะครับ ดูดิ สวนมันนะครับ คลองก็น้ำเต็มนะ FC อ่ะ บ้านผมนะฮะ ผมเดินมาตรงจุดนี้นะครับ จุดพี่เขาคนนั้นเนาะนะฮะ ห้องนอนพี่เขาคนนั้นยังอยู่ไหม แต่ผมก็ยังไม่ได้เอาของมาให้พี่เขาเลยนะครับ FC ของที่ อย่างเช่นเสื้อผ้าเป็นต่อจากผมอะไรแบบนี้เนาะ ใส่นะครับ แต่ผมก็ยังไม่พร้อมเลย ไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ไหมนะครับ คือมาอัปเดตแล้วกันนะฮะ โอ้ แต่พี่เขาไม่อยู่นะครับ โอ้ โอ้ นะครับ ก็จะมีไม้ไผ่ จะมีไม้ไผ่ ตอนที่แรกนะครับ ผมเห็นพระพุทธรูปนะฮะ FC มาตั้งกันนานเลย ที่นอน จะมีไม้ไผ่ มีข้องปลา โอ้ วันนี้ไปไหนเนาะนะครับ FC ก็จะเป็นโกดังร้างนะฮะ FC คือมีอุปกรณ์อะไรต่างๆ นะฮะ มันร้างอยู่นะครับ FC นี่ดินะครับ แต่พี่เขาก็มานอนที่นี่นะครับ เลือกที่ไม่นอนบ้าน แต่เลือกมานอนนี่นะครับ พี่เขาก็ อย่างเช่นนี่แหละนะครับ ก็มีปัญหากับทางครอบครัวนะฮะ ก็มานอนที่นี่นะครับ ได้หลายอย่างนะครับ FC ก็พูดไม่ได้เนาะ อ่ะ ก็จะมีเครื่องอะไรนะ ปั่นเครื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมก็อธิบายไม่ถูกเนาะ เป็นถังท่อน้ำมัน อันนี้ปั่นข้าวหรือเปล่า แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ ด้านหลังก็เป็นโรงสีข้าวนะครับ FC ดูดิ นะครับผม ก็พา FC มาดูห้องนอนพี่เขานะครับ ว่าจะยังไงอยู่ ก็บรรยากาศโดยรวมของบ้านหนองท่มเนาะนะฮะ ตอนนี้ก็ยังฝนหยุดแล้วแหละนะครับ แต่ดูๆ ไปนะฮะ FC ก็จะมีฝนตั้งเค้ามาเหมือนเดิมนะครับ ฟ้ามืดมาอีกแล้วนะฮะ FC ดูดิ เหมือนเดิมนะฮะ FC จะตกไม่รู้กี่วันไหนนะฮะ FC อ่ะ ดูดิฮะ มืดมาเช่นเคยนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตกหยุด โอ้โห น้ำท่วมเลยนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะ โอ้โห น้ำขังเลย ถึงแล้วนะฮะ FC ทางยากมากนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ไร่อยู่นานะฮะ FC ดูดิ บรรยากาศ ผมก็ตกรินๆ ปรอยๆ นะครับ ผมก็ดันทุรังมานะครับ <laughs> นอนนะเว้ย นอนเร็วเด้อ เรียกว่าจะไปหาปลานะ ฮะ โอ้โห โผล่มาเนี่ย
กางเต็นท์ไว้ก่อน
กางเต็นท์บ่ ไปไม่ถึง ไปอ้อมไปหัวมานะพูดนะ
มีทางเนาะ ไปทางพุ้นมันราคาเท่านั้น
ฮะ
รถค่าเท่าลงไปทางพุ้น
ไปมาแล้ว เอ้า มันคือบ่ เถียงมันคือพังเบิด
มัดแกง
นี่นะฮะ กางเต็นท์
กางเต็นท์ไว้
โอ้ เต็นท์นอนนะ FC
เอาลวดมัดบ่
เถียงนานะครับ นอนเฝ้าเถียงนานะครับ FC ดูดิ นะครับ ฝนตกปรอยๆ นะครับ โอ้ เถียงน้อย เต็นท์ใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่นะครับ นี่นะฮะ เต็นท์ใหญ่มากเลย นี่ นี่นะ ล้ม <laughs> มื่น สองคนนี้คืนนี้จะนอนนี่นะ FC นะครับ ดูดินะฮะ แคมปิ้งกลางทุ่งนานะครับ ดูดิฮะ บริเวณรอบๆ นะครับ
มีแต่กลางอยู่ ก็ตัดเสื้อปูก็
เขาก็จะนอนที่นี่นะฮะ แล้วก็กลางคืนมาเขาก็จะไปยามตงนะฮะ ตงปลานะฮะ FC อากาศว่า บอกเลยว่าอากาศเย็นมากนะครับ FC ลมฝนนะครับ ทั้งคืนแน่นอนนะฮะ ดูดิ มืด ไปใส่กันนะครับ นี่นะฮะ พะแยงนะครับ สีเขียวๆ เนี่ยนะ FC ฝนอาจจะตกหน่อยนะครับ FC แต่ว่าโทรศัพท์นี่ เดินตามคันนา นี่ อาจจะมัวๆ นะฮะ โทรศัพท์ ไปไกลแล้ว ตามไม่ทันนะครับผม <laughs> วิ่ง มันใกล้จะมืดแล้วนะ โอ้โห นะครับ ตะลุย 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 โทรศัพท์ผมเปียกน้ำ นี่ตรงนี้นะฮะ จุดแรก น้ำนี่ฮะ ลุยกับ โอ้ย ลม
มันหาดเนาะ
ฮะ หานะเสื้อไหม ใส่ไหมนะครับผม มาลงภาคสนามเองนะ FC ดูสิว่าจะได้ไหม มีเสื้อไหมบ่ เสื้อกันเลย อ๋อ เสื้อกันเลย แข็งเลย ไป ใส่คันใหม่นะฮะ ใส่แล้วนะฮะ ใส่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เปียกหมดแล้วเนี่ย ทั้งฝนทั้ง <laughs> ฝนตกไม่หยุดเลยนะฮะ FC จากที่จะไปหาหวยนะครับ มาหาปลานะฮะ FC ก็ต้องมัดไว้แน่นๆ นะครับผม
มันลืมไม้มาคัด ใส่อันนี้
ให้ดูบรรยากาศนะฮะ ฝนทั้งนั้นนะครับ FC ดูดิ โดนโทรศัพท์หมดอะ
ลืมไม้ ลืมไม้ ไปเอานี่เปลี่ยน ลืมแนว มันต้องได้ไม้มามัด ต้องมีตัวนี้ไปก่อน
ได้ปะ ก็จะใส่นะครับ ดึกๆก็มายามนะ FC นะครับ มาสอดส่องเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เก็บปลาตลอดได้ตลอดทั้งคืนนะครับ FC นะ ก็พี่เขาก็นอนเฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ FC เนาะ ก็ไม่ได้ไปไกล ก็ โอ้ เวลาจะบ้า โอ้ ถึงเวลาก็ลุกขึ้นมาไฟส่องดูมันได้ไหมนะครับ พอได้ก็เก็บเอาไปขังไว้นะครับ เนาะ นี่ น้ำก็จะไหลอยู่ตลอดนะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งตอนเช้านะ FC ก็ใส่ไปแล้วนะฮะ รอมาส่องเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะฮะ ว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ FC นี่คนที่นอนนะ FC นู่น กางเต็นท์นอนอย่างดีนะครับผม โอ้ย บรรยากาศ อากาศโคตรหนาวเลยนะฮะ มืดด้วยเนี่ย เนี่ย กล้องผมอาจจะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเปียกฝน นี่บรรยากาศล้วนๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวกลับกันดีกว่านะครับ รอพรุ่งนี้เช้านะฮะ แล้วค่อยมาอัปเดตกันว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ FC Let's go เดินทางกลับกันแล้วนะครับผม บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะครับผม